สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่อง Video Compression นะคะ หรือการบีบอัดวิดีโอนั่นเอง มันเป็นกระบวนการที่สำคัญในการเก็บรักษาไฟล์วิดีโอของเรา ให้อยู่ในขนาดที่เล็ก แล้วก็ไม่สูญเสียคุณภาพสำหรับการถ่ายโอนหรือว่าการเก็บไฟล์ไว้ในคอมของเรานะคะ โดยเราจะเริ่มกันที่ General Theory of Video Compression นะคะ ทฤษฎีทั่วไปในการบีบอัดวิดีโออ่ะมันมีการศึกษาแล้วก็พัฒนากันมาอย่างต่อเนื่อง เรามาดูกันที่ทฤษฎีที่ 1 นะคะ คือ temporal redundancy เกิดจากการซ้ำซ้อนของข้อมูลระหว่างเฟรมติดต่อกันในวิดีโอ กระบวนการเนี้ยมีมาเพื่อลดขนาดไฟล์ แล้วก็เจ้าเทคนิคการบีบอัดโดยใช้ temporal redundancy เนี้ยมันเป็นที่รู้จักกันในการเคลื่อนไหวแบบช่วงก็คือ interframe compression นะคะ ทฤษฎีที่ 2 Block Based Frame Prediction ในเจ้า Block Based Frame เนี้ยมันเหมือนกับการที่เรามีเฟรมอยู่ แล้วก็จะสร้างเฟรมใหม่ใช่ไหมคะ เราจะทำการทำนายโดยใช้ข้อมูลจากเฟรมก่อนหน้า แล้วก็การนำข้อมูลจากบล็อกในเฟรมก่อนหน้ามาใช้งานเพื่อจะสร้างเฟรมใหม่ ช่วยในการลดขนาดไฟล์ การใช้เทคนิคนี้มันจะช่วยให้เฟรมใหม่สามารถกลายเป็นเฟรมที่เปลี่ยนแปลงได้น้อย เปลี่ยนแปลงได้น้อยนะคะ เรามาดูทฤษฎีที่ 3 Computing Motion Vector เทคนิคการบีบอัดนี้เกี่ยวข้องกับการคำนวณเวกเตอร์เคลื่อนไหว การคำนวณนะคะช่วยให้ระบบบีบอัดสามารถระบุการเคลื่อนไหวของวัตถุในวิดีโอได้ แล้วก็ทำให้เฟรมใหม่สามารถกลายเป็นเฟรมที่อ้างอิงไปยังเฟรมก่อนหน้าค่ะ ทฤษฎีที่ 4 Size of Macroblocks เป็นปัจจัยสำคัญในการบีบอัด การใช้บล็อกขนาดใหญ่สามารถลดตัว temporal redundancy ได้ แต่อาจจะทำให้ข้อมูลละเมิดความละเอียดลงไป การปรับขนาดของบล็อกนะคะ จะต้องพิจารณาความสมดุลระหว่างการลดขนาดไฟล์และคุณภาพของไฟล์ ทฤษฎีที่ 5 Closed Loop Motion Compensation เป็นกระบวนการที่ใช้ในการปรับปรุงการคำนวณตัว motion vector กระบวนการนี้จะมีการตรวจสอบความแตกต่างระหว่างเฟรมทำนายแล้วก็เฟรมจริง การปรับปรุงเจ้าตัว motion vector ช่วยให้บีบอัดสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะคะ Complexity of Motion Compensation หรือระดับความซับซ้อนของกระบวนการหาเวกเตอร์การเคลื่อนที่ในการบีบอัดวิดีโอที่เรียกว่า Motion Compensation หรือ MC เป็นส่วนหนึ่งของเทคนิคที่ใช้ลดขนาดของไฟล์วิดีโอ โดยการปรับเฟรมที่เคลื่อนไหวในภาพที่เป็นเฟรมต่อเนื่อง โดยใช้ข้อมูลการเคลื่อนที่ที่ได้รับจากการเปรียบเทียบกับภาพอ้างอิง เพื่อลดความซ้ำซ้อนของข้อมูล ซึ่งการคำนวณหาเวกเตอร์การเคลื่อนที่นั้น ในเจ้าตัว motion compensation มันมีความซับซ้อนแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับวิธีที่ถูกเรียกใช้ เริ่มจากวิธีที่ 1 Full Search Brute Force การค้นหาทั้งหมดในพื้นที่ที่ค้นหาเพื่อหาตำแหน่งที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด มันจะมีความซับซ้อน เพราะเราจะต้องคำนวณทุกรูปที่เป็นไปได้ในพื้นที่ค้นหาดังรูปนี้เลยค่ะ วิธีการที่ 2 นะคะ คือ logarithm search คือการค้นหาแบบ logarithm ที่จะมาลดจำนวนตำแหน่งที่ต้องการคำนวณลงโดยการใช้ลำดับการค้นหาที่สอดคล้องกับตัว logarithm วิธีที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น hierarchical search คือการค้นหาเวกเตอร์ของการเคลื่อนที่ตามลำดับชั้นที่ใช้ระดับความละเอียดต่างๆของรูปภาพเพื่อลดการคำนวณและเพิ่มประสิทธิภาพ อันนี้ก็จะเป็น 3 ตัวยอดนิยมนะคะ แต่ก็ยังมีวิธีอื่นอยู่อีก ก็คือวิธีที่ 4 นะคะ ก็คือเจ้าตัว Diamond Search หรือ DS นะคะ การค้นหาโดยใช้ลักษณะของเพชร ก็คือเจ้าตัว Diamond นะคะ คือเอามาใช้เพื่อลดจำนวนตำแหน่งที่เราต้องการคำนวณ แล้วก็วิธีที่ 5 คือ Three Step Search หรือ TSS การค้นหาแบบทำซ้ำนะคะ แบบ 3 ขั้นตอนเพื่อลดความซับซ้อนของการคำนวณนะคะ Video Coding Standard การเข้ารหัสวิดีโอเป็นกระบวนการที่จำเป็นในการบีบอัดข้อมูลของวิดีโอเพื่อลดขนาดไฟล์ และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่จำกัด เช่น แบนด์วิดท์ของเครือข่าย พื้นที่จัดเก็บ ในเรื่องของมาตรฐานการเข้ารหัสวิดีโอนั้นมีหลากหลายมาตรฐาน เราขอยกตัวอย่างมา ดังนี้ มาดูกันที่ H.261 ออกแบบมาเพื่อรองรับการประชุมทางวิดีโอผ่านสาย ISDN ซึ่งออกแบบมาสำหรับความละเอียด QCIF 176 x 144 แต่ยังสามารถรองรับวิดีโอขนาด CIF 352 x 288 ได้ การบีบอัดเกิดขึ้นโดยการบีบอัดเฟรมใน Intra Mode เฟรม I และในโหมด Inter เฟรม P แต่ไม่รองรับเฟรม B มาตรฐาน H.263 คือการขยายวิดีโอที่ใช้ H.261 รองรับรูปแบบภาพที่หลากหลายขึ้น รวมถึง 4 CIF 704 x 576 และ 16 CIF 1408 x 1152 ใช้เฟรม I, P และ B มาดูกันที่ MPEG-1 ออกแบบมาเพื่อช่วยในการจัดเก็บวิดีโอดิจิทัลแบบไม่ interlace ที่ความเร็ว 1.5 เมกะบิต per sec ใช้ในรูปแบบ VCD ออกแบบมาเพื่อให้เข้ารหัสความละเอียดเฟรมขนาด SIF ที่ 1150 กิกะบิต per sec คุณภาพของวิดีโอหรือของภาพนั้น โดยรวมเมื่อเปรียบเทียบกับวิดีโอแบบ HVS ใช้ Intra และ Intra Mode โดยที่ Intra Mode ใช้ทั้งการสไลด์ขนาดเข้ารหัสเฟรมคาดการณ์ เฟรมจะถูกแบ่งออกเป็นชิ้นของ Macroblock โดยแต่ละชิ้นอาจจะมีจำนวน Macroblock ที่แปรผันได้ อันนี้ก็เป็นรูปตัวอย่างของ MPEG-1 นะคะ คือชิ้นในเฟรมของ MPEG-1 น่ะ แต่ละชิ้นมันจะมีการเข้ารหัสแยกกัน แล้วก็สามารถหาปริมาณได้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับ entropy ของสไลด์ MPEG-1 ในแต่ละชิ้นน่ะมันจะได้รับการเข้ารหัสอย่างอิสระ โดย Scale Equalizer ที่แตกต่างกัน การชดเชยการเคลื่อนไหวโดยพิกเซลย่อย หรือว่าครึ่งของพิกเซลอ่ะ พร้อมด้วยตัวเวกเตอร์การเคลื่อนไหวที่สร้างขึ้นโดยใช้วิธีการประมาณค่าแบบ bilinear อนุญาตให้เข้าถึงเฟรมแบบสุ่มสำหรับแอปพลิเคชันค่ะ MPEG-2 ออกแบบมาเพื่อแบนด์วิดท์ที่สูงขึ้น แล้วก็คุณภาพที่รองรับอัตราบิตที่สูงขึ้นตั้งแต่ 4 ถึง 9 เมกะบิต per sec นะคะ การใช้เฟรมก็มีทั้งเฟรม I P และ B ซึ่งคล้ายกับ MPEG-1 เลย ทีเนี้ยมันมีการประมาณครึ่งของพิกเซลสำหรับเวกเตอร์การเคลื่อนไหว รองรับวิดีโอแบบ Interlace ยังได้รับการออกแบบให้เป็นมาตรฐานสำหรับการส่งสัญญาณ ที่ให้การสนับสนุนรูปแบบของแพ็กเกจที่หลากหลาย พร้อมทั้งมีความสามารถในการแก้ไขข้อผิดพลาดในช่องสัญญาณที่มีการรบกวน วิดีโอจะมีการเข้ารหัสที่สามารถปรับขนาดได้ อันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างนะคะ คือเป็นการเข้ารหัสวิดีโอของ MPEG-2 มันคือมีการปรับขนาดได้ใช่ไหมคะ วิดีโอ Input จะแบ่งออกเป็น 2 ชั้น ก็คือมีทั้งชั้นฐานที่มีความถี่ต่ำ แล้วก็ชั้นของการปรับปรุงที่มีความถี่สูง ซึ่งจะสังเกตว่าทั้ง2 layer จะได้รับการเข้ารหัสอย่างอิสระ จากนั้นจึง multiplex ลงใน stream bit ที่เข้ารหัสไว้ เอาละค่ะ มาตรฐานที่เราได้กล่าวไปนะคะ ก็ยกมาเป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้น จริงๆในปัจจุบันอ่ะมันมีหลากหลายมาตรฐานเยอะแยะไปหมดเลย พวกมาตรฐานเหล่านี้มันมีความสำคัญในการ ช่วยทำให้บีบอัดแล้วก็ถอดรหัสวิดีโอ สามารถทำได้ในหลายแพลตฟอร์ม ปัจจุบันนะคะ ผู้ใช้งานอ่ะสามารถเข้าถึงเนื้อหาวิดีโอได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้งาน สำหรับกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ